วันนี้จะพาเพื่อนๆไปรู้จักรถตู้พาใจไปกันค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยสังเกตหรือเปล่านะคะ ว่าทำไมโลโก้ของช่องพาใจไปถึงต้องมีรูปรถตู้ ซึ่งรถตู้ในโลโก้เนี่ยก็คือรถตู้แคมปิ้งของเรานั่นเองค่ะ ที่พาไปแทบจะทุกทริปเลย น้องรถตู้คันนี้นะคะ เป็นรุ่น Toyota Hiace หัวจรวดหลังคาเตี้ย ซึ่งพ่อเราเนี่ยก็ไปซื้อมือสองมานะคะ เพราะว่ารถคันนี้เคยเป็นรถตู้รับส่งนักเรียนมาก่อน เป็นรุ่นเก่าแล้วนะ เป็นความตั้งใจของพ่อกับแม่นะคะ ที่อยากมีรถตู้แคมปิ้งเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นสายแคมปิ้งอยู่แล้ว แล้วรถคันนี้เนี่ยก็ทำมาก่อนที่จะเปิดช่องอีกนะทุกคน พอได้รถมาแล้วนะคะเราก็มาจ้างช่างให้ renovate ด้านในแล้วก็ตกแต่งเพิ่มอีกทีนึง โอเคเดี๋ยวพาไปดูกันเลยเนาะ มาดูจากด้านหลังรถก่อนเลย อันนี้จะพาไปดูแบบที่ไม่ได้จัดของไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ซึ่งของก็วางอย่างนี้ตั้งแต่ทริปที่แล้วเนาะ ปกติเวลาเดินทางเนี่ยพวกของที่มันแบบเป็นหนักๆกระติกกล่องเก็บของเนี่ยค่ะ ก็จะขนใส่ rack หลังคาข้างบนตรงนี้เลย ตัว rack หลังคาก็ทำมาจากเหล็กนะคะ ต่อเติมเพิ่ม จริงๆเหล็กของ rack หลังคาก็เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอเราเอาแผ่นไม้มาวางทับอีกทีนึงเฉยๆต่อไปจะพาไปดูกล่องเก็บของประจำตำแหน่งนะคะ ที่ใช้แทบทุกทริปเลยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ ก็เป็นกล่องเก็บของจุกจิกเล็กๆ แล้วก็จริงๆกล่องเนี้ยมันเป็นทำเป็นโต๊ะได้ด้วยนะทุกคนก็คือเอาแผ่นไม้วางบนฝากล่องขออภัยในความรกนะคะ ไม่ได้จัดเลย <laughs> ก็อยากพามาดูกระติกนะคะ ที่เราใช้มาสมบุกสมบันมากๆดูจากร่องรอยได้นะคะด้านในก็จะเป็นตะกร้าแบบนี้เนาะเอาไว้แบบบางทีเราแช่ผักแช่อะไรได้นะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำแบบนี้ ซึ่งเอามาวางข้างนอกได้ตรงกลางตรงนี้เป็นที่กั้นด้วยนะทุกคน แล้วก็เป็นเขียงได้ด้วย ซื้อเองใช้เอง no spon นะคะ แต่ว่าชอบมากๆ อุปกรณ์ที่สำคัญมากๆอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือชักโครกแบบพกพาจะเอาไว้เวลาไปจอดนอนที่ที่มันไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีห้องน้ำและไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เคยได้ใช้จริงตอนที่ไปจอดนอนที่ท้ายเขื่อนป่าสักบ้านท่าลิดค่ะโอเคค่ะ ต่อไปจะพามาดูตรงที่นอนนะคะ ซึ่งใต้ที่นอนเนี่ยจะทำเป็นตู้เก็บของแบบนี้ ก็เป็นตัวล็อกเปิดปิดแบบนี้นะคะ เปิดออกมาเนี่ยจะเป็น นี่เลยที่ใส่ของนะคะ ก็จะเป็นยาวๆไป ใส่ได้ทุกอย่างนะคะ พวกเสาพวกอะไรใส่ได้หมดเลย นี่ฝั่งนี้ก็นั่นแหละค่ะ ตามเดิมนะคะ แน่นมาก ต่อมาก็จะเป็นด้านบนที่นอนนะคะ ก็สั่งทำเบาะเพิ่ม ซึ่งเบาะอันนี้มันยกออกได้นะทุกคน ไม่อยากใช้ก็แค่ยกออก ช่องตรงกลางตรงนี้ก็แค่ดึงแผ่นไม้ขึ้นมานะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเก็บของได้อีกหลายอย่างเลยพอเรายกเบาะออกเนี่ยจะพามาดูด้านในนะคะทุกคน คือตรงเนี้ยมันเอาออกแล้วก็ทำเป็นที่นั่งสองฝั่งเหมือนรถสองแถวได้ แผ่นไม้อันนี้นะคะ ก็สามารถยกไปไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน แล้วก็ดันเหล็กอันนี้เข้าไปแบบนี้ แต่ถ้าเวลาจะนอนทำเป็นที่นอนนะคะ ก็แค่ดึงเหล็กตัวนี้กลับออกมาแบบนี้เลย ซึ่งปกติเวลาใช้รถเนี่ยก็ไม่ได้แยกชิ้นส่วนให้มันเป็นสองแถวแบบนี้นะคะ ก็ทำเป็นที่นอนไปเลยนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวพาไปดูด้านในรถนะคะ ก็เอาตกแต่งนิดนึงน่ารักน่ารัก หน้าต่างด้านในจะทำเป็นหน้าต่างมุ้งลวดนะคะ เวลาใช้ก็จะดึงตรงนี้นะคะ เปิดปิดแล้วก็ ยกหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ จะมีตัวล็อกอยู่ด้านบน นี่ค่ะ แล้วก็ล็อกแบบนี้เลย แล้วก็ค่อยเปิดหน้าต่างรถตู้นะคะ เวลานอนเนี่ยก็แค่เอาหน้าต่างมุ้งลวดลงให้อากาศถ่ายเทสะดวกแบบนี้ แล้วก็ปิดเหมือนเดิม ไม้ที่ใช้ทำด้านในรถนะคะ ตรงผนังรถทั้งสองฝั่งแล้วก็ตรงเพดานเราจะใช้เป็นไม้สนนอกค่ะ ต่อไปจะพาไปดูไฟนะคะ ไฟก็สั่งออนไลน์มาเนี่ยแหละ แล้วก็มาให้ช่างเขาติดให้ เวลาใช้ก็เปิดปิดแบบนี้เลย ในส่วนของแอร์นะคะ ก็ใช้ช่องแอร์เดิมของเขาเนี่ยแหละ ก็แค่เจาะรูไม้แบบนี้ให้มันตรงกับช่องเดิมนะคะ ต่อไปจะพาไปดูด้านหน้ารถนะคะ และนี่จะให้ดูว่าที่นอนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เปิดตู้เก็บของได้เหมือนกัน ด้านหน้ารถตรงนี้นะคะ จะมีตัวเก้าอี้โซฟาอันเนี้ยที่พ่อสั่งทำเพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ใช้ก็ยกลงได้นะคะ เวลาไปจอดรถเนี่ยก็ยกลงได้ แต่ว่าสั่งทำไว้เผื่อไปหลายคนนะคะ ซึ่งเวลาเดินทางเนี่ยเราก็ชอบนั่งไอ้ตัวนี้แหละทุกคนมันนั่งสบาย ปกติถ้าสมมุติว่ามีทริปของก็จะเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เราก็วางๆไว้เพื่อความสวยงามแหละ มีพวกสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้บนรถตู้นะคะ อันนี้ก็เป็นขาตั้งกล้อง แล้วก็มีเป็นตะกร้าอาบน้ำค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกระปุกอาหารหมาค่ะ แต่ว่าหมดแล้วเอาไว้แจกหมาตามลานกางเต็นท์หรือว่าหมาจรเนี้ยค่ะ ที่พบเจอเวลาเดินทาง แล้วก็อันนี้สำคัญนะคะ กระปุกยาห้ามลืมเด็ดขาดจะต้องมีบนรถตู้ตลอด ด้านบนตู้เก็บของก็ตกแต่งเพิ่มนิดหน่อยนะคะ พวกของวินเทจอย่างนี้แล้วก็มีป้ายช่องด้วยทุกคนน่ารักมาก ต่อมาไปดูด้านในตู้เก็บของกันค่ะ ตู้นี้ก็คือใช้ไม้พาเลททำจะเป็นตู้ที่เอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์เครื่องครัวและหลาย ๆ อย่างที่จำเป็นเหมือนกันค่ะ ตู้อีกฝั่งก็จะเป็นตัวล็อกด้านในแบบนี้นะคะ ดึงขึ้นแล้วก็เปิดออกมาเลย
โอเค อันนี้เป็นแบบเรียวๆ ไม่ได้จัดของเลยนะคะ จะให้ดูว่าในตู้นี้มีอะไรบ้างเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบตะกร้าเอาไว้ใช้เวลาทำกับข้าวล้างผักหรือว่าเก้าอี้อันนี้ก็เอาไว้ แบบ นั่งทำกับข้าวกับพื้นอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เวลาแบบว่าเก้าอี้แคมปิ้งมันไม่ถนัดจริงๆอะเนาะบางทีมันก็สูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นกระทะย่างนะคะ ก็มีถ่านจุดไฟแล้วก็พวกทุกอย่างเลย ก็ส่วนใหญ่อุปกรณ์ครัวพวกเนี้ยแม่เขาก็จะเป็นคน จัดแจงนะคะ ก็จะมีพวกตะเกียบเครื่องปรุงอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เตาย่างเหมือนกันค่ะ นี่เตาย่างเหมือนกัน เป็นเตาย่างแบบเนี้ยที่มันพับได้ มีขา มีอะไรอย่างนี้ ส่วนอันนี้เป็นขาตั้งกระติกค่ะ กระติกสีดำเมื่อต้นคลิปนะคะ อันนี้ก็กระทะเหมือนกัน กระทะแบบสี่เหลี่ยมเมื่อกี้ แต่อันนี้เป็นแบบวงกลม มีแต่กระทะ ชั้นล่างก็เป็นแก้วน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็กระปุกเครื่องปรุงเหมือนกัน ปกติมันจะอยู่ในตะกร้าไม่ได้จัดเหมือนเดิม ส่วนในถังนี้นะคะ ก็พวกถ้วยจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือคว่ำไว้ในนี้ตั้งแต่ทริปที่แล้วนะคะ ล้างเสร็จคว่ำไว้แล้วก็ไม่ได้จัดเหมือนเดิม <laughs> ก็เป็นถังนะคะ เอาไว้ใส่น้ำเวลาเรา ทำกับข้าวล้างของอะไรอย่างเงี้ย ก็คือบางทีก๊อกน้ำของลานกลางเต็นท์มันอยู่ไกลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตักมาใส่ถังนี้ทีเดียว แล้วก็ไว้ใช้ทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็มีถังน้ำอีกถังนึงข้างใน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตู้นี้จริงๆมาใส่ของได้เยอะมากกว่านี้แหละ ถ้าจัดดีๆนะ <laughs> โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็นถุงพวกเครื่องนอนนะคะ หมอนผ้าห่มเอาไว้ปูนอนเนาะ ในส่วนของพื้นนะคะ เดี๋ยวพามาดู ตรงนี้ก็เป็นพื้นรถตู้ของเดิมของเขาแหละ แต่ว่าตกแต่งเพิ่มนะคะ ด้วยการ สั่งเป็นกระเบื้องยางเนี่ยค่ะ มาปูเองก็เหมือนแบบว่าที่เขาปูกันในห้องนอนในบ้านได้หมดเลยนะคะ อันนี้ปูกันเองก็จะแบบไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ <laughs> เนี่ยค่ะ ให้มันเข้าธีมกัน ตรงนี้ก็วางของได้อีกนะคะ นี่ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้วางเวลารถขับหรอก มันก็อาจจะหกได้ ก็จะวางเวลาแบบจอดรถนิ่งๆเนี้ยค่ะ แล้วตรงเนี้ยก็คือจะเป็นจุดที่หยิบจับของง่ายที่สุด
ในส่วนของห้องคนขับนะคะ ก็เดิมๆเลยค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก รถตู้คันนี้เราไม่ได้ต่อระบบไฟและระบบน้ำนะคะ เป็นแบบธรรมดาเลย และตรงนี้จะเป็นผ้าทาร์ปนะคะ เวลาจอดรถเนี่ยก็แค่แกะออกมาแล้วก็กาง ถ้าสมมุติว่าไม่ใช้ก็ม้วนเก็บเข้าไปค่ะ ถังน้ำอันนี้ก็สำคัญนะคะ เอาไว้ใส่น้ำเวลาไปนอนในที่ที่มันไม่มีห้องน้ำแล้วก็ต้องใช้น้ำอาบน้ำกินอย่างเงี้ยค่ะ เวลานอนถ้าถามว่านอนยังไงนะคะ ก็เปิดเป็นพัดลมตัวนี้ค่ะ เป็นพัดลมโซลาร์เซลล์แล้วก็ชาร์จไฟได้ด้วย ใช้แค่พัดลมก็นอนได้แล้วนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลานกางเต็นท์มันจะเป็นที่ที่ธรรมชาตินะคะทุกคน ซึ่งอากาศมันจะเย็นอยู่แล้วในตอนกลางคืน ในส่วนของการใช้ไฟฟ้านะคะ ก็พกแบตเตอรี่รถยนต์ไปอีกตัวหนึ่งสำรองไว้เนาะ แล้วก็ต่อกับอินเวอร์เตอร์แล้วก็เสียบปลั๊กใช้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ลานกางเต็นท์เอกชนอะไรพวกนี้เขาก็จะมีไฟฟ้าให้อยู่แล้วแหละ มีจุดพ่วงปลั๊กให้อยู่แล้ว และสุดท้ายนะคะ นี่ก็คือ finish look ของรถตู้ของเราค่ะ เวลาไปจอดนอนเราก็จะตกแต่งแบบนี้เลยนะคะ ส่วนพิกัดสถานที่ในภาพคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะทุกคน ก็ขอลงคลิปนี้ไว้เผื่อเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำรถตู้แคมปิ้งเหมือนกัน